ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหม เลื่อนฟีดโซเชียลไป เจอเรื่องดราม่าเต็มไปหมด อาตมาเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ ไม่มากก็น้อย เมื่อวานนี้อาตมาได้ยินโยมสองคนคุยกัน เขาเถียงกันเรื่องข่าวบันเทิงคนหนึ่ง คนหนึ่งก็ว่าร้าย อีกคนก็แก้ต่าง เสียงดังลั่นวัด อาตมาเลยเข้าไปถาม โยมเอ๋ย ทำไมต้องเดือดเนื้อร้อนใจขนาดนั้น เรื่องของเขาเราก็แค่คนนอก โยมคนหนึ่งตอบกลับมาว่า ก็มันน่าโมโหจริงๆ นี่ครับหลวงพี่ ทำไมเขาทำแบบนี้ อาตมาจึงเตือนสติไปว่า โยมลองพิจารณาดูนะ สัพเพ ธัมมา อนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา เรื่องราวที่เห็นก็เป็นเพียงภาพมายา ปรุงแต่งขึ้นจากความคิดของเราเอง ถ้าเราเอาใจเขาไปยึดติดก็จะเกิดทุกข์ โยมทั้งสองเงียบไป อาตมาจึงกล่าวต่อ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้ว่าอะไรควรไม่ควร รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง จะช่วยให้เราไม่หลงไปกับกระแสอารมณ์ในโลกออนไลน์ ไม่ตกเป็นเหยื่อของดราม่าเหล่านั้น จำไว้เถิดญาติโยม เมื่อสติมาปัญญาเกิด ดราม่าทั้งหลายก็ดับไป ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งๆ ขึ้นไป หากท่านสนใจธรรมะดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามอาตมาไว้นะ เจริญพร